แบดมินตันชิงแชมป์โลกหรือ World Championship 2025 กำลังจะมาถึงรายการใหญ่ที่สุดของปีนี้ นักกีฬาไทยจัดเต็มจะมีใครบ้างที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ การแข่งขันแบดมินตันนะครับที่ได้รับรองจาก BWF หรือว่าสมาพันธ์แบดมินตันโลกนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 เกรดนะครับ ทุกวันนี้ที่เราเห็นในการแข่งขัน World Tour ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในเกรดที่ 2 ไม่ว่าจะเป็น China Open ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับหรือว่า World Tour Final ที่จะแข่งปลายปีนี้รู้แล้วแต่เป็นเกรดที่ 2 โดยเกรดที่ 1 ของโลกนี้ในการแข่งขันแบดมินตันก็จะมีอยู่ 2 รายการนั่นก็คือโอลิมปิกเกมกับชิงแชมป์โลก โดยชิงแชมป์โลกนะครับจะจัดขึ้นทุกปียกเว้นปีที่มีการแข่งขันโอลิมปิกเกม อย่างล่าสุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลกก็คือปี 2023 แล้วก็เว้นมา 2024 เป็นการแข่งขันโอลิมปิกเกม แล้วก็ปีนี้ 2025 ก็จะเป็นการชิงแชมป์โลก และในปีนี้ชิงแชมป์โลกนะครับจะจัดขึ้นวันที่ 25 สิงหาคมถึงวันที่ 31 นะครับ โดยเจ้าภาพจัดการแข่งขันก็จะเป็นฝรั่งเศสนะครับเป็นเจ้าภาพ นักกีฬาไทยได้สิทธิ์แข่งขันทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ แล้วก็คู่ผสม วันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละประเภทมีนักกีฬาคนไหนบ้างที่ได้สิทธิ์ในการแข่งขันในปีนี้ทีละประเภทเลยนะครับ ในประเภทชายเดี่ยวนะครับ ไทยได้สิทธิ์แข่ง 2 คนนั่นก็คือน้องวิวกุลวุฒิวิทิสารนะครับ ไปในฐานะแชมป์เก่านะครับ จะป้องกันแชมป์ในปีนี้ได้หรือเปล่า น้องวิวปัจจุบันนะครับเป็นมือวางอันดับที่ 2 ของโลก ซึ่งเคยขึ้นมือวางอันดับที่ 1 มาแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รวม 8 สัปดาห์นะครับที่วิวได้ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก แต่ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่วิวได้ขึ้นมือหนึ่งของโลกนะครับในรายการอินโดนีเซียโอเพ่นก็เข้าถึง semi-final แต่ใน 2 รายการใหญ่ล่าสุดนะครับ Japan Open ระดับซูเปอร์750 น้องวิวตกรอบแรกนะครับแพ้ให้กับเว่ยหงเยี่ยนจากประเทศจีน ในล่าสุดนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาในรายการ China Open นะครับวิวก็ตกรอบที่ 8 คนสุดท้ายนะครับแพ้ให้กับโจเทนเฉินอีกครั้งหนึ่งก็มารอดูนะครับว่าในชิงแชมป์โลกวิวจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือเปล่า โดยผลการจับฉลากแบ่งสายนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 13 สิงหานะครับจะรู้ด้วยว่าในแต่ละรอบเส้นทางของวิวจะเจอใครบ้าง โดยการจับฉลากแบ่งสายนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 13 สิงหานะครับก็จะรู้ว่าในแต่ละรอบวิวมีโอกาสจะได้เจอใครบ้าง แต่ตอนนี้ก็คือมีประเด็นอยู่ว่าจะใช้อันดับโลกอันไหนในการที่จะแบ่งสาย เพราะว่าอย่างหลายสำนักโพลนะครับบอกว่าในวันที่ 29 กรกฎาคมหรือวันนี้วิวอันดับโลกควรจะเป็นอันดับที่ 3 ของโลก แต่ล่าสุดอัปเดตใน BWF นะครับปรากฏว่าวิวยังเป็นมือวางอันดับที่ 2 ของโลก เพราะว่ายังไม่ได้ตัดผลการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ออกทำให้วิวเป็นที่ 2 ของโลก คราวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า ตัดคะแนนโอลิมปิกก่อนที่จะจับฉลากนะครับ นั่นหมายความว่าวิกเตอร์แอ็กเซลเซนนะครับคะแนนจะร่วงลงไปอันดับประมาณ 20 กว่า ความสนุกก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามือวางในการชิงแชมป์โลกนะครับจะมี 1-16 นั่นแปลว่าในรอบแรกนะครับมือ 1-16 ก็อาจจะมีคนโชคดีนะครับ จับได้เจอวิกเตอร์ตั้งแต่รอบ 64 คนสุดท้าย ก็รอลุ้นนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะออกมาเป็นยังไงไอเดี่ยวคนที่ 2 ของไทยนะครับ น้องกันตพลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่มือวางอันดับที่ 54 ของโลกนะครับ แต่ก็ดีพอที่จะได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ น้องกันนะครับผลงานไม่ธรรมดานะครับ คือได้เหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าน้องกันจะสามารถคืนฟอร์มได้หรือเปล่า ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ไทยได้สิทธิ์เต็ม max คือ 4 คนนะครับ มากสุดที่ BWF ยอมให้แข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก และแน่นอนนะครับ น้องหมิวพรปวีณ์นะครับ มือหนึ่งของไทยก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขัน น้องหมิวนะครับ ปีนี้ผลงานดีมากๆนะครับ ก็รอลุ้นว่าในชิงแชมป์โลกจะเป็นยังไงบ้าง เพราะน้องหมิวนะครับ ปีนี้ก็ถือว่า top form ที่สุดขึ้นไปสูงสุดถึงมือวางอันดับที่ 6 ของโลก แล้วก็ได้แชมป์ในรายการ Thailand Master Super 300 แล้วก็ได้เข้าชิงรายการใหญ่อย่างรายการอินเดียโอเพนระดับ 750 นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังของสาวไทยที่จะเข้ารอบลึกๆได้นะครับ สาวไทยคนที่ 2 ไม่ใช่ใครนะครับ น้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับตำนานแบดมินตันโลกที่ได้แชมป์โลกตั้งแต่อายุเพียง 18 ปีในปี 2013 และก็ยังไม่มีหญิงเดี่ยวคนไหนนะครับที่ได้แชมป์โลกตั้งแต่อายุ 18 ปีเหมือนน้องเมย์ น้องเมย์นะครับตอนนี้อันดับโลกอยู่อันดับที่ 9 นะครับก็รอลุ้นนะครับว่าเมย์จะสามารถกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้งได้หรือเปล่า สาวไทยคนที่ 3 นะครับ น้องเมย์ซ้ายสุพนิดาเกตทองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นมือวางอันดับที่ 11 ของโลกนะครับ ปีที่แล้วได้ไปแข่งโอลิมปิก ปีนี้ได้มาชิงแชมป์โลกนะครับ ก็รอดูว่าน้องเมย์ซ้ายจะสามารถทำผลงานสร้างสถิติตัวเองได้หรือเปล่า สาวไทยคนที่ 4 นะครับ น้องครีมบุษยนันท์นะครับ ตอนนี้เป็นมือวางอันดับที่ 19 ของโลก แต่น้องครีมก็ยังอยู่ในการแข่งขันแบดมินตันมาเก๊าโอเพ่นนะครับ อันดับโลกอาจจะขยับขึ้นไปได้นะครับ ก็เราลุ้นว่าให้น้องครีมขยับไปอยู่ในมือวางอันดับที่ 1-16 นะครับพอจะได้การันตีได้ว่าในรอบ 64 คนสุดท้ายแล้วกับรอบ 32 คนสุดท้ายในชิงแชมป์โลกนะครับ สาวไทยจะไม่ต้องเจอกันเองสถิติของสาวไทยนะครับ น้องเมย์ได้แชมป์โลกนะครับ น้องหมิวทำได้ดีสุดในรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับ ส่วนน้องครีมเข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับในชิงแชมป์โลก ส่วนน้องเมย์ยังไม่เคยแข่งขันในรายการนี้นะครับ ก็เราลุ้นต่อไป ในประเภทชายคู่นะครับ ไทยได้สิทธิ์แข่ง 2 คู่นะครับ ก็คือคู่แรกเป็นบาสเดชพลกับสกายนะครับ คู่นี้ก็อยู่มือวางอันดับที่ 12 ของโลกปัจจุบัน เป็นการแข่งขันครั้งแรกสำหรับคู่นี้นะครับ แต่ว่าบาสเองก็เคยได้แชมป์โลกนะครับจากประเภทคู่ผสม อีกคู่นะครับเป็นคู่โอโมพีนะครับดาวรุ่งของไทย ตอนนี้ก็อยู่มือวางอันดับที่ 38 ของโลกครับ แน่นอนว่ายังไม่เคยแข่งในรายการชิงแชมป์โลก ซึ่งคู่นี้ก็ไม่ได้แข่ง World Tour มาหลายเดือนแล้วครับ ล่าสุดที่ได้แข่งก็คือ Thailand Open ตกรอบแรกนะครับ ตอนนั้นได้ยินข่าวว่าพีมีอาการบาดเจ็บนะครับ แต่ล่าสุดก็เห็นแข่งในรายการ ชิงแชมป์มหาวิทยาลัยโลกแล้วนะครับ ก็น่าจะการันตีได้ว่าคู่นี้น่าจะกลับมาแข่งทันในรายการชิงแชมป์โลก ส่วนในประเภทหญิงคู่นะครับ เราได้สิทธิ์แข่ง 2 คู่ คู่แรกก็คือคู่พี่น้องเอี่ยมสะอาดนะครับ ตอนนี้อยู่มือวางอันดับที่ 14 ของโลก ปีนี้ผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับ ได้แชมป์2รายการติดนะครับ รายการ US Open กับรายการ Canada Open นะครับซูเปอร์ 300 ทั้ง 2 รายการ แต่ล่าสุดในการแข่งขันมาเก๊าโอเพนนะครับ ก็ได้ถอนตัวไปนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นการเก็บร่างกายไว้สลับแข่งรายการชิงแชมป์โลกนี้นะครับ คู่นี้ก็เคยแข่งชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับ เข้าไปได้มากสุดก็คือรอบ 32 คู่สุดท้ายหญิงคู่อีกคู่นะครับ ก็จอมแจมกับเกณฑ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่มือวางอันดับที่ 41 ของโลกนะครับ ค่อนข้างจะหลุดไปไกลนะครับ อย่างในรายการใหญ่ๆ ล่าสุดก็ไม่ได้เห็นแข่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะครับสำหรับคู่นี้ก็ล่าสุดที่แข่งก็คือสิงคโปร์โอเพ่นนะครับ ในประเภทคู่ผสมนะครับ ไทยได้สิทธิ์แข่งถึง 3 คู่ แน่นอนครับคู่แรกบาสเดชาพลกับน้องเฟรมสุพิศรานะครับ ตอนนี้อยู่มือวางอันดับที่ 4 ของโลกนะครับ ถ้าตัดคะแนนโอลิมปิกออกไปก็น่าจะขึ้นไปมือวางอันดับที่ 3 ของโลก ซึ่งแน่นอนครับบาสกับเฟรมก็จะเป็นมือวางในการแข่งขันรายการนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของไทยนะครับที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้ เพราะว่าผลงานปีนี้คือดีจริง ๆ เฉพาะใน 1 ปีที่แข่งนะครับ ตอนนี้บาสกับเฟรมคะแนน World Tour คือสูงสุด ก็เป็นคู่ที่น่าจับตามอง แล้วก็คิดว่าชาติอื่นก็น่าจะจับตามองเราเหมือนกันดังนั้นก็ลุ้นว่าให้บาสกับเฟรมสามารถคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ ตัวบาสเองนะครับเคยได้แชมป์มาหนึ่งครั้งตอน 2021 ตอนคู่กับปอป้อนะครับ ส่วนน้องเฟรมเข้าได้มากสุดก็คือรอบ 16 คู่สุดท้ายสำหรับคู่ที่ 2 ของไทยนะครับ ก็คือคู่ไตเติ้ลกับเจน ตอนนี้อยู่มือวางอันดับที่ 15 ของโลกนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ผลงานดีนะครับ เพราะว่าได้แชมป์มา 1 รายการก็คือแคนาดาโอเพนนะครับ World Tour ระดับซูเปอร์ 300 มาเราลุ้นนะครับว่าชิงแชมป์โลกแรกของไตเติ้ลกับเจนจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่ที่ 3 ในประเภทคู่ผสมของไทยก็คือคู่น้องโอโมกับน้องจอมแจมนะครับ ตอนนี้อันดับโลกหล่นไปอันดับที่ 50 ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเคยขึ้นไปสูงสุดถึงอันดับที่ 19 ของโลก และตอนนี้นะครับน้องโอโมก็จะจับคู่ใหม่กับปอป้อนะครับ ดังนั้นก็มาเราลุ้นว่าคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกนี้นะครับหลายอย่างที่น่าสนใจสำหรับนักแบดมินตันไทยนะครับ อย่างวิวนะครับก็ลุ้นว่าจะได้แชมป์โลกครั้งที่ 2 หรือเปล่านะครับวิวได้แชมป์โลกมา 1 ครั้ง แล้วก็ได้เหรียญเงินมา 1 ครั้งนะครับในชิงแชมป์โลก อย่างน้องเมย์เองนะครับก็ได้แชมป์โลกมา 1 ครั้ง แล้วก็ได้เหรียญทองแดงมา 1 ครั้งเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการชิงแชมป์โลก อย่างบาสเฟรมก็น่าลุ้นนะครับ เพราะว่าบาสนะครับตอนที่จับคู่กับปอป้อนะครับได้แชมป์โลกมา 1 ครั้งปี 2021 นะครับแล้วก็ได้รองแชมป์นะครับเหรียญเงินมา 1 ครั้งในปี 2019 นะครับมาเราลุ้นว่าบาสจะสามารถสร้างสถิติให้ตัวเองเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องลุ้นแล้วก็เชียร์หนักๆนะครับสำหรับทีมไทยในการชิงแชมป์โลก 2025 นี้ เริ่มแข่งนะครับวันที่ 25 สิงหาคม ถึงวันที่ 31 สิงหาครับแข่งก็ที่ฝรั่งเศสนะครับ เวลาแข่งก็น่าจะเป็นเวลาดึกๆของไทยนะครับ การถ่ายทอดสดก็น่าจะดูได้ที่ทาง True Sport 7นะครับ ส่วนการสายการแข่งขัน จะออกวันที่ 13 นะครับ ถ้าสายออกมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าฟังอีกที กด follow กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารแบดมินตันแบบนี้ให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ